สวัสดีจ้ามาเลยแม่วันนี้นะคะ มีพัดลมไอเย็นนะคะ โอ้โหแม่ราคาดีมาก วันนี้เปิด flash sale ให้เลยค่ะ จากราคาเต็มเนาะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลยแค่ ห้าสิบ บ้านแรกเท่านั้นจะบอกว่าตัวนี้คือฮอตฮิตมากๆในช่วงนี้ อากาศประเทศไทยคือร้อนมาก ใครกำลังตามหาพัดลมไอเย็นคุณพี่กดหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะ กดหนึ่งเข้ามาได้เลยนะจ๊ะแม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเปิด flash sale ให้เลยจ้านะคะสำหรับพัดลมไอเย็นจ้า มาพี่ๆขานะคะ ตัวนี้นะเป็นพัดลมไอเย็นนะคะ ความจุถึง สิบ ลิตร ราคาเต็มน้องบอกราคาเต็มดีกว่า ราคาเต็ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆตีไปเลย สามพัน วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลยค่ะ เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้ะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ลดไปเลยค่ะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฉพาะในไลฟ์นี้นะคะ ขอจำกัดให้แค่ ห้าสิบ ออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่เพิ่มให้แล้วนะแม่นะคะ เมื่อวานก็คือแบบโอ้โห จัด flash sale ไป หนึ่งพันห้าร้อย คนกดกันเต็มเลยค่ะ เพราะว่าอะไร ช่วงนี้ประเทศไทยคือร้อนแบบร้อนมากๆ คุณพี่ขาบ้านไหนที่แบบว่าเออแอร์เอาไม่อยู่พัดลมไม่อยู่นะคะ ไม่พอคุณพี่กำลังมองหาพัดลมไอเย็นจัดตัวนี้ไปเลยจ้ะนะคะ จัดตัวนี้ไปเลยแม่นะคะ รีบกดรีบเก็บเลยนะคะ แม่ตะกร้าขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้จากราคาเต็มเนาะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ น้องจัด flash sale ให้เลย เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า นี่มีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะ มีค่ะแม่สามารถเลือกคูปองจัดส่งฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็มีพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าความจุถึง สิบ ลิตรเลยนะคะคุณพี่ขา ปรับระดับความเย็นได้ถึง สาม ระดับเลยนะคะ ตัวนี้สามารถปรับลดอุณหภูมิในรอบพื้นที่เนี่ยก็คือได้ประมาณ สองถึงห้า องศาเลย แล้วที่สำคัญคือเสียงเนี่ยเงียบนะคะ ไม่ทำให้เราเนี่ยรบกวนนะคะ รำคาญหนวกหูกันไปนะคะ ตัวนี้นะ ราคาดีมากพี่ๆจ๋า ถังบรรจุน้ำถึง สิบ ลิตรเลย คุณพี่คือเติมครั้งหนึ่งเนาะใช้กันได้ยาวๆ หนึ่งวันเลยแม่ ไม่ต้องเติมบ่อยๆเลยจ้ะ นะคะ จะได้ไอเย็นกระจายทั่วห้องกันไปเลย มีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ มีสองสีให้เลือกเลยค่ะนะคะ แม่นั่งดูไลฟ์วันนี้เพลินๆนะคะ อยู่บ้านร้อนๆนะคะ กดพัดลมไอเย็นไปได้เลย น้องจะส่งให้ถึงบ้าน คุณพี่ไม่ต้องไปแบก ไม่ต้องไปยกเลยค่ะ วันนี้จะส่งฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทาง แม่เลือกกดเลือกเก็บกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือไม่ถึง สิบ บ้านสุดท้ายแล้วจ้ะพี่ๆจ๋า ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ กดชำระเงินด่วนๆเลยนะจ๊ะแม่ เมื่องั้นไม่ทันเพื่อนๆนะคะ น้องบอกเลยไม่ทันเพื่อนๆแน่เลย เพราะว่าตอนนี้ราคาเต็มเนี่ยมัน สามพัน บาท คุณพี่ วันนี้น้องเปิด flash sale ลดให้ไปเลยค่ะ หั่นครึ่งเกินครึ่งไปเลยนะคะ ลดไปเลยค่ะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า อ่ะ รีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาพัดลมไอน้ำนะคะ ตัวนี้ได้เลยแม่นะคะ มีล้อเลื่อนให้ด้วยนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายเลยแม่นะคะ จะย้ายไปห้องไหนก็คือสามารถเคลื่อนย้ายกันไปได้เลย ราคาดีมากคุณพี่จ๋า วันนี้นะคะ วันนี้วันเดียวเนาะ น้องจำกัดแค่ ห้าสิบ ออเดอร์ ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะคะ ใครยังไม่ชำระเงิน ชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ